สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ จากกรณีของบริษัทการบินไทยนะครับ ที่ประสบปัญหาภาวะขาดทุนอย่างหนัก และก็อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหานะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็สมาชิกสหกรณ์ก็ได้ไปแห่กันถอนเงินออกมาจำนวนมากนะครับ จนสหกรณ์ต้องออกมากำหนดเงื่อนไขในการถอนนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ ให้ถอนได้ไม่เกินรายละ 300,000 บาทต่อคนต่อวันเท่านั้นนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เพราะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ โรงพยาบาลตำรวจนี้นะครับ ได้ลงทุนกับการบินไทยนะครับ โดยการซื้อหุ้นกู้นะครับ 700 ล้านบาทนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุทำให้สมาชิกของสหกรณ์โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็เลยมีความกังวลนะครับว่า แล้วการบินไทยนะครับ บริษัทการบินไทยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ ในเมื่อขาดทุนอย่างหนักมาโดยตลอดแบบนี้นะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกสหกรณ์ออมทรัพย์ของพนักงานบริษัทการบินไทยนะครับ โดยที่เมื่อวานนี้นะครับที่สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยนะครับ ขอเรียกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์การบินไทยแล้วกันนะครับ ก็เกิดปัญหานี้เช่นกันนะครับ สมาชิกแห่ไปถอนนะครับ จนสหกรณ์ออมทรัพย์การบินไทยก็ต้องออกมาตรการออกมาเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อชะลอนะครับการถอนเงินออกจากสหกรณ์นะครับ สิ่งที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ไม่ได้จะมาบอกว่ารัฐควรจะอุ้มการบินไทยหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่านำออกมาเพื่อนะครับพูดให้เห็นภาพนะครับ เป็น case study เห็นภาพเรื่องของนะครับว่าการที่ล้มเป็นโดมิโนนะครับ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆนะครับที่สามารถออกบอนด์หรือหุ้นกู้ได้นะครับ ก็ต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าทำไมบริษัทใหญ่ๆถึงต้องออกบอนด์หรือหุ้นกู้ออกมาให้ประชาชนนะครับ มาซื้อนะครับเป็นเจ้าหนี้นะครับทำไมไม่ไปกู้กับแบงค์นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่บริษัทใหญ่ๆนะครับไปกู้กับแบงค์นะครับเขาอาจจะได้ดอกเบี้ยนะครับ 7% 8% 9% 10% นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นบริษัทใหญ่นะครับ เป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับจำกัดมหาชนนะครับ และโดยเฉพาะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตลาดหุ้นนะครับ กฎหมายก็จะอนุญาตให้ออกบอนด์หรือออกหุ้นกู้แก่ประชาชนโดยทั่วไปได้นะครับ และก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะระดมทุนหาเงินนะครับของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเหล่านี้นะครับ โดยที่การที่เขาออกหุ้นกู้นะครับให้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลดภาระทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเขาต้องไปกู้เงินกับแบงค์นะครับในอัตราดอกเบี้ย 8% 9% 10% นะครับแทนที่เขาจะไปกู้อย่างนั้นนะครับเขาก็มาออกบอนด์หรือหุ้นกู้ให้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ อายุ 5 ปีนะครับ แล้วก็ให้ดอกเบี้ย 3.5% นะครับ 10 ปีให้ดอกเบี้ย 5% นะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายน้อยกว่าการที่เขาไปกู้แบงก์อีกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการระดมทุนของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเหล่านี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะลดภาระทางการเงินของบริษัทเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหาคือว่านะครับ เมื่อเวลาเกิดวิกฤตเป็นห่วงโซ่เป็นลูกโซ่นะบริษัทจดทะเบียนเหล่านี้นะครับรายได้ลดลงจนถึงขั้นบางบริษัทขาดทุนนะครับ โดยเฉพาะขาดทุนสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ ยกตัวอย่างเคสนี้นะครับ ก็ทำให้นะครับเกิดความกังวลได้นะครับว่าจะนำเงินที่ไหนนะครับ มาคืนนะครับ เป็นโดมิโนที่จะล้มกันเป็นทอดๆนะครับ เพราะนั้นก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไปนานแล้วนะครับว่าบางทีนะครับการที่เรามองเรื่องของหุ้นกู้นะครับหรือตราสารหนี้ว่าเป็นการลงทุนนะครับที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ปลอดภัยสูงจริงก็ได้นะครับ ดังนั้นหากเราย้อนกลับไปมองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงกลางๆเดือนมกราเป็นต้นมาครับเดือนกุมภานะครับ เราจะเห็นการเทขายนะครับตราสารหนี้กันนะครับมากนะครับและตอนนี้ก็มีคนที่ขาดทุนจากตราสารหนี้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าในตลาดตราสารหนี้ที่บอกว่ามีความปลอดภัยนะครับ มีความเสี่ยงน้อยนะครับ ก็ไม่เสมอไปนะครับ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับ ทบทวนนะครับการลงทุนนะครับให้ดีนะครับ ติดตามข่าวสารการลงทุนติดตามข่าวสารเศรษฐกิจอยู่เสมอนะครับ ลงทุนเท่าที่ความรู้ของเรามีนะครับ เพราะถ้าเราลงทุนเกินกว่าความรู้ที่เรามีหรือเราไม่รู้นะครับ ก็ไม่ต่างจากเราเอาเงินไปให้คนอื่นนะครับ และเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ